สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษาและก็การแต่งกิ่งให้พริกของเรานี่แตกแขนงสวยงามครับ พริกนี้ก็จะปลูกในกระถางครับ แล้วก็ปลูกในถุงดำครับ เพราะว่าสะดวกในการดูแลรักษาครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆครับ ที่ทำให้พริกของเรานี้แตกแขนงกิ่งก้าน แล้วก็ ออกดอกได้ผลผลิตสูงครับ และยังทำให้เราได้เก็บผลผลิตตลอดปีเลยครับ เนี่ยครับพริกของเราก็กำลังจะออกดอกแล้วครับ แต่เราจะพาทุกท่านไปดูครับ วิธีทำให้พริกของเราแตกแขนงกิ่งก้านเยอะๆครับ เนี่ยครับพริกของเราก็งามๆอย่างนี้ครับ อย่าไปเสียดายครับ เดี๋ยวเราไปทำให้มันแตกแขนงทรงพุ่มเยอะกว่านี้อีกครับ เพื่อที่จะได้ให้เราได้ผลผลิตสูงกว่าที่ มันแตกขึ้นมาตอนงอกขึ้นมาใหม่ๆครับ ถามว่าช่วงไหนเราควรจะตัดแต่งกิ่งครับ ก็เอาช่วงก่อนที่พริกของเราจะออกดอกครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำการตัดเลยครับ ตัดเฉพาะยอดนะครับ ไม่ต้องตัดสุดนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ครับ ก็ตัดประมาณเนี้ยครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆจนครบแล้วครับ พริกถุงนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกกิ่งนะครับ แล้วก็ตัดออกให้หมดเลยครับ ตัดยอดออกให้หมดเลยครับ เพื่อที่จะให้เขาแตกแขนงขึ้นมาใหม่ครับ พอแตกแขนงขึ้นมาก็จะเยอะกว่านี้อีกเท่าตัวเลยครับ ก็จะทำให้ พริกของเรานี้ได้ผลผลิตสูงครับ ประมาณ สักสามวันพริกของเราก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วครับ พอแตกยอดขึ้นมาก็ พริกก็จะเตรียมออกดอกแล้วครับทีนี้ครับ เนี่ยครับพอตัดเสร็จก็จะประมาณนี้ครับ ตัดเสร็จแล้วก็ควรใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยรดน้ำให้ชุ่มครับ เพื่อที่จะ เร่งให้ พริกของเรานี่แตกยอดขึ้นมาใหม่ครับ หลังจากแต่งกิ่งแล้วก็อย่าให้ขาดน้ำเป็นอันขาดนะครับ ก็หมั่นมาดูแลครับ ว่าถุงดำของเรานี้แห้งหรือเปล่าครับ ก็ถ้าแห้งแล้วก็ควรรดน้ำให้ชุ่มครับ เพื่อที่จะให้ต้นพริกของเรานี้ได้น้ำอย่างเพียงพอและสม่ำเสมอครับ เนี่ยครับก็ดูแลง่ายครับ ลองไปใช้ดูครับ เนี่ยครับผ่านไปห้าวันแล้วครับพริกของเราก็เริ่มแตกกิ่งขึ้นมาใหม่ครับ แตกกิ่งแตกยอดขึ้นมาครับ งามมากเลยครับ ช่วงนี้เราก็สามารถใส่ปุ๋ยยูเรียได้ครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียถุงนึงก็ใส่ประมาณช้อนโต๊ะครับ โรยรอบๆปากถุงนะครับ ไม่ต้องชิดโคนต้นมากเกินไปครับ พอโรยปุ๋ยเสร็จแล้วก็ควรให้น้ำทันทีครับ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยละลายครับ ก็จะได้งามๆอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ ใบใหญ่ๆนั่นก็จะเป็นพวกใบเก่าครับ ไอ้ที่แตกขึ้นมาก็ยอดเล็กๆเนี่ยครับกำลังงามขึ้นมาเลยครับเนี่ยครับ สวยๆทั้งนั้นครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูครับ เพราะว่าการตัดแต่งกิ่งก็จะทำให้พริกของเราแตกยอดขึ้นมาเยอะครับ ก็จะทำให้ได้ผลผลิตสูงครับ หลังจากพริกของเราแตกยอดขึ้นมาใหม่เราก็ควรดูแลอย่างดีเลยครับ ก็มาสังเกตดูครับว่ามีพวกเพลี้ยไฟไรแดงพวกเชื้อราหรือไม่ก็มีหนอนหรือเปล่าครับ ถ้ามีเราก็ควรฉีดพ่นสารเคมีครับ เพื่อกำจัดไม่ให้แพร่กระจายครับ หลักสำคัญในการทำเกษตรนะครับ ก็คือการดูแลเอาใจใส่ครับ ไม่ว่าพืชชนิดไหนครับ ถ้าเราดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีก็จะทำให้เราได้ผลผลิตคุ้มค่าครับ การปลูกพริกในถุงในกระถางแบบนี้ก็สะดวกในการดูแลครับ เพราะว่าดูแลง่ายวัชพืชก็ไม่ขึ้นมากครับ ถ้าขึ้นเราก็กำจัดได้ทันทีครับ ก็ใช้วิธีถอนนะครับ ง่ายมากเลยครับ นี่ก็ถือเป็นวิธีที่ดีมากเลยครับ ลองเอาไปปฏิบัติดูครับ การเคลื่อนย้ายก็ง่ายสะดวกสบายครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ วิธีการตัดแต่งกิ่งครับ เพื่อที่จะให้พริกของเราแตกยอดขึ้นมาใหม่ได้ผลผลิตสูงครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ว่ามากหรือน้อย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ